รู้สึกดีขึ้นค่ะจากน้ำตาที่เคยไหลนะคะก็หยุดไปแล้วก็ตาผ้ามัวนะคะก็รู้สึกว่าเห็นชัดขึ้นนะคะก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะคะก็รับประทานมาจนกระทั่งทุกวันนี้ค่ะค่ะแล้วเราสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้แต่กล่องที่เท่าไหร่คะที่รู้สึกเป็นอาการน้ำตาหยุดไหลสายตามองชัดขึ้นอ๋อกล่องที่สองค่ะกล่องที่สองก็เห็นผล้วแล้วเพราะว่ามันเป็นมานานนะคะมันเป็นมาปีๆมากกว่าห้าปีนะคะมากกว่าห้าปีต้องขอขอบคุณดีคอนแทคที่ให ดวงตากลับมาดีเหมือนเดิมนะคะขอบคุณมากค่ะอ๋อเนี่นะคะนี่นะคะเป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะมีความประทับใจเนาะรับรองคุณภาพเลยร้อเปเลยโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะรียกว่านะคะยิ่งเรามาทานเองเห็นผลจริงก็ยิ่งมั่นใจใช่ไหมคะคุณแม่ใช่คนคนบางคนนี้เขายังนอนเลหรือเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเราโมเป็นตัวแกนเป็นหนายหน้าขายเรา่วงสุขภาพไว้ก่อนใช่ไหมเราเอาดวงตาเป็นสิ่งสําคัญใช่ไหมเราเอาดวงตาเราปลอดภัยไว้ก่อนะไเรื่องเงินทองน่ะไม่อไม่ ใช่ไหมตราบใดที่เรายังหาได้นะใช่ค่ะกุญแจมออมมใชจ่จริงๆตราบใดที่เงินทองนี่เออเรายังโอกาสที่เรายังหาได้แต่ดวงตานี่มันจะไม่ได้แล้วเราจะหาหาแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วถ้าเราสูญเสียไปเนี่ยใช่ค่ะคือเหมือนกับสนิทเลยอยู่ในโลกมืดเลย ก่อนที่พี่ผินจะทานตัวดีคอนแทคที่ผินมีปัญหาสายตายังไงจ๊ะมีปัญหาสายตาเกิเป็นต้อกระจกค่ะค่ะแล้วก็ไปผ่ามาผ่ามาแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นอยู่ก็เลยลองสั่งมากินดูค่ะโอ้จ้ะแล้วหลังจากทานแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากทานแล้วก็ดีกินแล้วชัดเจนมากเลยสายตาแจ่มเลยใช่ไหมคะแจ่มเลยค่ะมองเห็นชัดนะคะมองเห็นชัดเลยค่ะ่ประทับใจมากเลยนะคะก็ถ้ามีทั้งคะแนนให้ดีคอนแทคสักสิบคะแนนท่านอาจารย์ให้เท่าไหร่คะครับครับผมให้เต็ม พอไปทานวันแรกก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเคืองพอวันที่สองก็รู้สึกน้ําตาไม่มีมน้ําตาไม่ไหลหยุดไหลก็ก็ดีขึ้นแล้วก็ที่สัมผัสว่าสัมผัสได้ว่าเห็นผลชัดเจนก็ประมาณหกเม็ดใช่ไหมใช่ค่ะทานไปหกเม็ด<ม><ม>ก็รู้สึกปกติแล้วก็ดีขึ้นทุกวันนี้ก็ไปไหนมาไหนก็คือไม่ไม,ไม่ปวดเหมือนแต่ก่อนอดีใจมากที่ไ,ได้ไปเจอตัวนี้เป็นนับว่าเป็นบุญของป้ารู้สึกแสบตาแล้วก็มีน้ําตาไหล แต่พอดีก็ได้มีผู้มาแนะนําเกี่ยวกับตัวยาดีคอนแทคลองลองกินเองสามารถสัมผัสได้นะครับกินสองเม็ดแรกจะมีความรู้สึกว่าสบายตาไม่ความแสบในอตาเนี่ยรู้สึกว่าจะลดลงลดลงมากความผ้ามัวของสายตาเนี่ยก็ดีขึ้นนะมองชัดเจนอ๋อค่ะประทับใจมากเลยนะคะก็ถ้ามีคะแนนให้ดีคอนแทคสัก สิบคะแนนท่านอาจารย์ให้เท่าไหร่คะครับครับผมให้เต็มก่อนที่พี่ผิวจะทานตัวดีคอนแทคที่ผิวมีปัญหาสายตายังไงจ๊ะมีปัญหาสายตาเกือบเป็นต้อกระจกค่ะค่ะแล้วก็ไปผ่ามาผ่ามาแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นอยู่ก็เลยลองสั่งมากินดูค่ะโอ้จ้ะแล้วหลังจากทานแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากทานแล้วก็ดีกินแล้วชัดเจนมากเลยสายตาแจ่มเลยใช่ไหมคะแจ่มเลยค่ะมองเห็นชัดนะคะมองเห็นชัดเลยค่ะคือคนที่จะทานดีคอนแทคนะครับอาการคือตาจะแดงนะครับค่ะ จะแสบเคืองตานะครับเวลาขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย<ช>น้ำตาไหลตลอดนะครับเวลาโดนลมนี่ก็แสบเพืองตาตลอดมากเลยครับตอนนี้ก็ตอนที่ส่งครั้งแรกอะค่ะน้ำตาจะแดงมากสังเกตว่าตอนนี้ค่ะคน้ำตามีอาการตาใสขึ้นแล้วอาการที่ตาแดงก็คือหายไปแล้วน้ําตาค่ะหยุดไหลตั้งแต่สัมผัสได้ที่เอ,อ๋อทานประมาณก,กี่กล่องคือน้ําตาหยุดไหลประมาณสัก2กล่องอ่ะครับคือสัมผัสได้เลยว่าโอเคเลยครับดีคอนแทคช่วยได้จริงๆครับก็เห็นผลชัดเจนเลยครับที่่วาที่เป็นเหมือน วันขา,ขาขาวข้างๆเนี่ยจะมองจะหายไปแล้วแล้วก็ร yes. ู้สึกว่าสายตาเราจะมองข้างกว้างขึ้นส่วนท่านเดยนงานยังไงบ้างคะก็ตามล่าตามัวมองก็ไม่ค่ยชัดเท่าไหร่ล้วเห็นว่ามีน้ำตาออกด้วยใช่ใช่ใช่น้ำตาบ่อยเช็ดไลย ใครมีปัญหาสายตามาทางนี้นะคะเรื่องปัญหาตามัวเป็นเรื่องใหญ่นะคะวันนี้พวกมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนํานะคะเป็นผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคนะคะแล้วก็มีลูกค้าตัวจรงิงเสียงจรงิจรงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริจรงๆนะคะเดี๋ยววันนี้ให้ลูกค้าเล่าให้ฟังนะคะว่าเห็นผลยังไงนะคะค่ะก่อนทานพี่วันนี้มีปัญหาสายตาไงจ๊ะสายตาตามัวมแล้วก็อะไรอ่ะ โดนลมอ่ะไม่ได้ดูทีวีก็ไม่ชัดอ๋อค่ะเห็นบอกว่าไปผ่าตัดมาแล้วใช่ไหมคะผ่าตัดก็กรจบแล้วหลังจากที่ผ่าแล้วเป็นไงบ้างก็ยังมัวอยู่นิดหน่อยอ่ะกรเวยก็เลยสั่งดีคอนแทคอ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ทานนะคะเป็นไงบ้างดีขึ้นค่ะดีขึ้นชัดขึ้นดูทีวีไม่ต้องใส่แว่นอ๋อค่ะนตาก็ไม่ไหลอ๋อค่ะแล้วทานไปประมาณสักกี่วันคะที่ัมผัดได้ประมาณ ตอนที่ก่อนที่จะทานค่ะคะดขฉันสายตายังไงคะรู้สึกแสบตาแสบแสบเบ้าตาเนี่ยค่ะแล้วก็มันเจอฝุ่นมากๆรู้สึกน้ำตาไหลนะคะน้ำตาไหลเป็นมานานนี่ยังคะนานมากแล้วค่ะนานมากแล้วเนาะแล้วแต่สุดท้ายทานเดลสายไปประมาณกี่กล่องคะถึงได้เห็นผลชัดเจนนะคะแห้งแรกก็รู้เลยค่ะเรารู้เลยใช่ไหมคะว่ามันดีขึ้นเนาะอาการน้ำตาหยุดไหลตาแห้งอ๋อตาแห้งกะที่ตาชุ่มชื้นได้รู้แสงได้นะคะ ตอนนี้ก็มั่นใจมากๆเลยใช่ไหมคะ,ะว่าดีลเอแท็กสามารถด้นฟูรูปตาให้ลูกค้าได้จริงเนาะถ้ามีคะแนนให้ดีลเอแท็กสักสิบคะแนนนะคะให้นนะคะแนนเท่าไหร่คะเดิบคะแนนเติมสิบค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นคลิปนะคะเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ตัว ดีคอนแทคนะคะแล้วสายตามองชัดขึ้นนะคะทุกท่านนะคะเรียกได้ว่ามีความมั่นใจนะคะในสินค้าละแต่วันนี้นะคะพวกจามาตอกย้ำนะคะผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคตัวนี้นะคะว่าวิธีการดูของแท้ดูยังไงคะมาฟังกันเลยค่ะตัวดีคอนแทคตัวนี้นะคะเป็นกล่องสีทองนะคะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะมีออยแล้วก็จัดจำหน่ายมาแล้วสิบปีค่ะการันตีให้เลยนะคะแล้วพุกคะก็เป็นคนที่มีเคสเสียงจากผู้ใช้จริงเยอะมากๆเลยนะคะหากใครที่ได้ติดตามช่องพวกอยู่นะคะก็จะเห็นว่าพวกเป็นคนที่ลงพื้นที่จริงนะะคแล้ว เสียงนะคะจากผู้ใช้จริงยืนยันนะคะดีคอนแทคดีมากๆนะคะจะช่วยในเรื่องนะคะสายตาพร่ามัวแสบเคืองคันตาน้ำตาไหลนะคะเป็นต้อชนิดต่างๆนะคะวุ้นในตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมนะคะดีคอนแทคนะคะจะช่วยฟืน้นฟูอาการเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีนะคะดูจากเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะวันนี้นะคะพวกจะมานะคะแนะนํานะคะว่าก่อนที่เราจะทานผลิตภัณฑ์อะไรเข้าไปในร่างกายเราจําเป็นจะต้องทราบถึงข้อมูลอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะ การดูสินค้าของแท้ของปลอมดูยังไงนะคะท่านหลายๆท่านคงจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมถึงบอกว่ามีสินค้าปลอมนะคะ เพราะว่านะคะเนื่องจากตัวดีคอนแทคเนี่ยทานแล้วเห็นผลแล้วดุกดังมากๆานะคะก็ทาให้นะคะมีชาชีพเนี่ยนะคะอยากที่จะทําสินค้าลอกเลียนแบบแล้วก็จะจําหน,นะะ่ายราคาที่ถูกกว่านะ,ะวันนี้นะคะแนะนํานะคะทุกท่านสังเกตได้เลยนะคะว่าสินค้าตัวไหนเป็นของแท้และของปลอมแต่มั่นใจได้เลยนะคะสั่งกระปุกของแท้แน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะวิธีการสังเกตของแท้ดูอะไรบ้างตัวดีคอนแทคจะเป็นกล่องสีทองแบบนี้นะคะสีทองแบบนี้เลยนะคะสีทองแบบนี้นะคะ และจะมีพลาสติกนะคะซีนไว้อย่างแน่นเลยนะคะจะไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกท่านด้านแรกนะคะผ่านไปแล้วนะคะและอีกด้านนึ่งนะคะและอีกจุดสังเกตจุดหนึ่งนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า QR Code นะคะ QR Code สำคัญมากๆในการดูสินค้าของแท้นะคะเพราะว่า QR Code ตัวนี้สามารถเช็คได้เลยเวลาที่เราเอาไปยิงกับทางบริษัทนะคะ จะขึ้นและแจ้งเลยว่ารหัสตัวแทนคนไหนนะคะเป็นคันเป็นผู้ที่เบิกสินค้าออกจากสำนักงานใหญ่ถ้าสินค้าไม่มีบาร์โคดนะคะไม่มีที่มาที่ไปนะคะฟันธงได้เลยนะคะว่าเป็นของปลอมอย่างแน่นอนค่ะในจุดถัดไปนะคะเรามาสังเกตตัวโฮโลแกรมตรงนี้นะคะจะเป็นโฮโลแกรมกลมๆตรงนี้นะคะซึ่งจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะเขียนว่า ดีเน็ตเวิร์กนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคตัวนี้นะคะจะจำหน่ายโดยบริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิร์ไวสำหรับออยนะคะจะอยู่ด้านหลังกล่องนะคะเลขออยระบุชัดเจนนะคะเราได้รับการยืนยันและรับรองจากออยค่ะมั่นใจได้เลยนะคะเป็นสินค้าที่ปลอดภัยนะคะเป็นสารสก,กัดสมุนไพรธรรมชาติ100%ค่ะถ้าทุกท่านจะได้มั่นใจด้วยนะคะว่า สั่งซื้อสินค้ากับพุกนะคะยังไงก็ได้ของแท้แน่นอนได้ของดีไม่หมดอายุด้วยนะคะไม่มีหมดอายุมีรถใหม่มาตลอดเลยนะคะจากจุดสังเกตเหล่านี้นะคะก็ทําให้ท่านมั่นใจในระดับหนึ่งนะคะว่าจะได้สินค้าที่ดีและของแท้นะคะพวกจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะสําหรับคนที่นะคะยังไม่เคยทานนะคะให้ตัดสินใจซื้อนะคะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องดูนะคะก็คือตัวแทนจําหน่ายนะคะตัวแทนจําหน่ายที่ถูกต้องนะคะจะต้องได้รับบัตร s ออย่างนี้ค่ะบัตร SM นะคะ นักธุรกิจจะต้องผ่านการอบรมนะคะหรือว่าเรียกเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านออข้อมูลผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคแล้วก็สามารถที่จะให้คําแนะนํากับลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะคะสําหรับใครที่ไม่มีบัตร SM นะคะทุกท่านค่ะต้องซื้อนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ผ่านการอบรมเขาจะให้ข้อมูลลูกค้าท่านได้ยังไงค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าสั่งซื้อสินค้าดีคอนแทคกับพุกนะคะได้สินค้าของแท้แน่นอนนะคะเพราะว่าพวกนะคะได้รับบัตร SM เป็นที่เรียบร้อยแล้วและไม่เพียงแค่นั้นนะคะพวกนะคะยังเป็นโค้ดประจําสํานักงานใหญ่และนะคะลงพื้นที่สัมภาษณ์ลูกค้าจริงนะคะวันนี้นะคะเรามีภาพนะคะเก็บภาพมฝาฝากทุกท่านนะคะว่าเรามีการลงพื้นที่จริงนะคะค่ะจากจอด้านหลังนะคะนี่นะคะก็เป็นเคสประสบการณ์จริงที่พวกลงสัมภาษ์ลูกค้าท่านอาจารย์พรชัยอยู่จังหวัด ร้อยเอนะคะท่านนี้นะคะก็มีอาการแสบตาเครื่องตาน้ำตาไหลนะคะทานผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคเพียงแค่2เม็ดแรกนะคะสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงอาการแสบเครื่องหายไปแล้วก็สายตาเริ่มมองชัดขึ้นประทับใจนะคะอันนี้ก็เป็นเพียงแค่เคสต,ตัวอย่างเคสเดียวนะคะแต่จริงแล้วพวกเป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดแล้วนะคะแล้วก็เราลงพื้นที่จริงลูกค้าเรานะคะตัวจริงเสียงจริงไม่มีการว่าจ้างอย่างแน่นอนนะดีคอนแทคค่อนข้างดังดังมากๆนะคะแล้วก็เป็นสินค้านะคะที่ตอบโจทย์สาหรับคนที่มีปัญหาสายตาไม่ว่าจะเป็นสายตาพร่ามัวแสบเครื่อนคันตาา้ ต้อลมต้อหินต้อกระจกปุ้นในตาเสื่อมจอประสาทต,ตาเสื่อมนะคะแล้วการฟื้นฟูนฟนฟนค่ะจะเห็นผลยังไงนะคะสามารถที่จะโทรมาติดต่อวุ้กได้เลยนะคะโทรมาได้เลยนะคะตามเบอร์ด้านล่างนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะก่อนที่จะปรับราคาโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตาเพื่อสุขภาพดวงตาที่ดีในทุกๆวันยืดระยะเวลาดวงตาของคุณ ไปอีกนานเท่านาน